ประพฤติธรรมสำคัญอยู่ที่กิดถ้าตั้งผิดมัวมองไม่ผ่องใสถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจสติชายคุมกิดไม่ผิดนาโทษผู้อื่นแลเห็นเป็นผู้เขาโทษของเราแลไม่เห็นตอนสิ้นคนโทษคนอื่นเหม็นเบื่อระเหลือทนโทษของตนถึงเหม็นไม่เป็นอะไร อันบ้านเรือนใหญ่โตระหโหฐานมีเสาทานหลายต้นจึงทนไว้เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปรียวใจต้องอาศัยพวกพ้องพี่น้องนามจะหาใครเหมาะใจที่ไหนเ่าตัวของเรายังไม่เหมาะใจนาะอัน,นิีจังทุกขังอนัตตารู้ล่วงนาเสียก่อนไม่ร้อนใจ ทุกสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใ่ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจเราอยากได้ความทุกข์หรือสุขเอ,อ่ย